สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์จ้า พี่น้องจ้า มาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนาวันที่ 16 เดือน 8 วันพุธมาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ผลของวันที่ 14ฮะ แนวทางของเฮาพลาดไปเนาะจ้าวันที่ 14 เนาะ อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปเนาะจ้าว่า แนวทางหวยลาวพัฒนาของเฮานี่ค่อนข้างมาแบบหลายวันติดเนาะจ้ากะ เพิ่งพลาดไปมือเดียวเนาะจ้าผลออกจาก 937433ฮะ สำหรับวันที่ 11 แนวทางของเฮามาบนเนาะจ้าสำหรับวันที่ 9แนวทางของเฮามาบนล่างวันที่ 7 แนวทางของเฮามาบนเนาะจ้า วันที่ 14วันที่ 4 แนวทางของเฮามาล่างวันที่ 2 มาบน วันที่ 5วันที่ 31 แนวทางของเฮามาบนเนาะจ้าวันที่ 14พลาดไปมือเดียวถือว่า แนวทางสูตรของเฮายังเดินดีเนาะจ้ายังเข้าได้แบบต่อเนื่องเนาะมื้อนี้พลาดไปมือหนึ่งต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า โอ้โหเดินมาหา6วันติดเนาะจ้าบ่ให้พลาดกะ จักสิว่าจังใดแหล้วเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากแนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็ต้องรอลุ้นไปด้วยกันเนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบ ถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าอันนี้บ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้แอดจอยให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่ 4 กับ 8 เด่น 4 วิ่งรูด 4 จับคู่ 4 5 4 6 4 7 4 8สำหรับ 4884 ตัวเดียวกันจะ 49 เด่น 8 วิ่งรูด 8 จับคู่ 89 80 81 82 ตามด้วย 83 จ้ะ เห็นกันอยู่เนาะกันจ้า 23 24 25 3 ตัวจ้า 947 283 125 846สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า 3ตัวเน้นอยู่ที่ 125 กับ 846จ้ะ การเน้นอยู่ที่ 24 82 83 49 กับ 47 จ้า สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้า ขอประกาศนิดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยสูตรแรกเนาะจ้าแอดจอยลงให้แล้วเนาะถ้ามักถ้าสนใจก็ย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า